ฝันรถกำลังสิตื่นนี่ฝันพอรู้เรื่องความจำความฝันเจ้าของได้แล้วลุกตื่นเลยหั่นนะคันฝันจำได้คือว่า คิวรถนะ
ครับ
ฝันจำความฝันได้นี่คือว่า สิแม่นรถนะสิ
ครับผม คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมพา FC มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเชือกผี 356 นะครับผม มื้อนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุ้นด้วยกันโค้งสุดท้าย จะได้ตัวไหน จะเพิ่มหรือจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไหมรู้กันในคลิปนี้นะครับผมหลังจากตำเล่า ขอปุ๊บออกตำเล่า4ตัว โอ้โห FC เสียดายครับ คือบ่ออกแต่รัฐบาล FC ว่า รอลุ้นรัฐบาลไปออกตำเล่าเมดมื้อนี้ลุ้นด้วยกันว่าหลวงพ่อจะขอใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะตัวเดิมนะครับ รู้กันในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วแชร์ออกไปนะครับผมใครแชร์ขอให้มีโชคใครแชร์ขอให้ดวงเปิดใครแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคเช่นกันนะครับผม สวัสดีแอดไม้
สวัสดีจ้า
มาหยังมาหยัง
มาตามแนวทางเลขเชือกจ้า
เลขเชือกบ่
จ้าโค้งสุดท้ายได้ยินว่าพระอาจารย์ฝัน ก็เลยฟ้าวมาจ้าย้านบ่ทัน
ลงคลิปแล้วบ่
กำลังสิลงให้นี่จ้า
คือลงเร็วแท้ทางเหนียวตาไทย
ฟ้าวลงจ้าจ้าได้แล้วฟ้าวลง
ปาดแอดใหม่บ่ธรรมดาได้อยู่ไสนี่อยู่บ้านฟ้าบ่นี่
บ้านฟ้าจ้า
บ้านฟ้าใหม่พารวย
จ้า
ปาด รวดเร็วทันข่าวมากได้ปุ๊บลงปั๊บบ่ต้องรอ โอ้โห ไปไปไปตามมาตามมา ตามผมมา แอดใหม่บ่ธรรมดาเพิ่นใดเพิ่นลงเพิ่นใดเพิ่นลงเพิ่นบ่กักคลิปไว้นะครับ ได้คือลงได้คือปล่อย นะครับผมเอาใครอยากเข้าไปติดตามแอดใหม่นะครับแอดใหม่พารวยหรือว่าใหม่พารวยบ้านฟ้านะครับผมเข้าไปหาเลยนะครับผม ผู้งามๆจังสันละงามที่สุดในโลกของแอดการ์แล้วล่ะ ไปไปไปตามแอดมาครับผม ตามผมมาตามผมมาฮอดแล้วฮอดแล้ว กราบนมัสการครับผม
อืม
อากะจะถือไปทางคุณด้วยสพีบ่ได้ยิน ถ่ายนำแหน่
ใช่มั้ย
ครับผม
อืม
หลวงปู่ฝันดีบ่ครับผม หลังจากที่ขอแนวทางเชือกครับผม
อืม ฝันได้อยู่ฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะฝัน
ครับ
ก็เสียงลองเสียงเบิ่งนะ
ครับ
ได้ฝันว่า ไปบิณฑบาตแล้วเขาเจ้ากลับมาแล้ว
ครับ
กลับมาวัดอยู่แต่ว่าหั้นคือจังอยู่ในบ้านนี่
ครับ
เขาเจ้าเลยว่าซื้อไว้ถ่าเราแล้วรถนะ
ครับ
เลี้ยวเข้าไปคันสีรถเก๋งสีแดงครึ่งๆอยู่
ครับ
นี่ซื้อไว้ถ่าแล้วว่าหั่นว่า
ครับผม
อืม
ซื้อรถไว้ท่าแล้ว
อืม ซื้อไว้ถ่าแล้วเมื่อคืนพนักฝันว่านี่ มีคนมาทวงต้นเมาต้นนี่เอ้า
ครับ
ต้นเมาพวกนี้มันพ่อเก็บมากินแล้วต้นนี้ว่าท่านว่า
ครับ
แต่ขณะต้นเมามันต้องปลูกนะผู้หญิงนี่มาบอกว่าต้นเมาต้นนี้ พ่อเก็บมากินแล้วนี่ก็พ่อเก็บกินแล้วท่านว่า
ครับ แต่เก่าฝันจั่งซี้นี่ เป็นจั่งใดเป็นเข้าเนาะอ๋อครับคันฝันว่าได้นี่คือเข้าแล้ว
เข้ากันฝันว่าได้ อืม
อืมครับ
คืออย่างเหมือนงวดว่างหนึ่งฝันว่าได้กินเนี่ยได้ทานเนี่ยเขาเจ้าเนี่ยมากวางไว้ข้างหน้า
ครับ
อันนี้เข้า
อืมครับผม แล้วคุณตาที่ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดครับผม
เพราะเอาน้ำมือน้ำนั่นน่ะบ่ตอนแรงไปทำวัดเอาแล้วเพิ่นก็นอนฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่น เขาขายงัวให้เราตัวหนึ่งตัวบักใหญ่แดงจึงครึ่งว่าซั่น
ครับ
งัวตัวบักใหญ่บัดนี้เจ้าของงัวบัดนี้ฮักมากนิสัยเรากันขอผูกเสี่ยวกับเราอีกว่าซั่นว่า
อืมครับผม แต่ว่าเพิ่น พ่อตาก็ฝันดีเนาะ
อืมฝันดีแล้วก็อัน ยายแวนที่ผู้มาจำศีลนำกันก็ฝันว่าตำรวจจับอีกเด้บัดนี้
โอ้มีแต่ผู้ฝันดีๆบ่แม่นสิได้โชคบ่
อืม อืมจังว่านี่แล้ว
ได้โชคใหญ่กัน เสียดายเนาะครับมื้อนั้นมันไปออกเพื่อนบ้านก่อน โอ้ย
ออกเพื่อนบ้านแล้วก็ออกบ้านเฮาคือเก่าหั่นนะ
ออกคักออกแน่ออกหมดทั้งสี่ตัว
อืม มันว่าเนาะ ออกว่าไปสี่ตัวติ
FC จนฮ้อง โอ้ยเพิ่นว่า
ยังว่ากันมันนั่นพากันตามมาโลดยังว่า
ครับ
มาบ่ไทยก็ตามไปเรื่อยๆโลด
มันเคยเป็นบ่ติครับผม
อืม
อ๋อ โอ้เสียดายแรง แต่มี FC คนหนึ่งฝากมาทำบุญกับหลวงปู่ครับผมที่ว่าได้ยินหลวงปู่ว่าสิเฮ็ด
อืม
ไอ้ทางล่างนี่เนาะครับ
อาๆเออจังว่า
เพิ่นฝากมาทำบุญกับหลวงปู่ 99 บาท ได้ยินปุ๊บเพิ่นก็โอนมาปั๊บโลด
ก็เคลียร์พื้นที่ไว้นั่นล่ะปัญหาเป็นจั่งบุญให้ก็ให้พ่อญาติโยมได้มาร่วมสร้างศรัทธานำกัน
ครับ คุณพรทิพย์นะครับผม
อืม
ฝากมาทำบุญ 99 บาทครับผมถวาย
อืม
หลวงปู่ครับผม
99 บาท
ครับผม
อืม
เอา
สาธุสาธุ
ใส่ในอันนี้ด้วยนะครับผม
อืมแค่นี้แหละทำบุญ
ครับผม สาธุครับ
บาทหนึ่งก็ทำบุญต่อได้เนาะ
ครับผม
จ้า
99 บาทแล้ว
ครับ
สาธุสาธุขออยู่ดีมีแห้ง
สาธุครับผม
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าความแรงเงินทำไหลมาเทมามีโชคมีลาภ หลาย
เพิ่น บารมีเพิ่นจะเกิดเพิ่นได้ยินว่าจะ เฮ็ด ปุ๊บทางช่องบ่ทันได้
อืม
ประกาศบ่ทันได้ออกบุญ
อืม
โอ้ยเพิ่นจิตใจศรัทธาแรงเพิ่นก็เลยฝากมาทำบุญก่อน
เริ่มต้นคันมันมาก็ว่าสิเฮ็ดนี่ล่ะก่อนมาหาญาติโยมมาเรียนนำจั่งซี้ก็สิมีหม้องนั่งสิปลูกเทพื้นขึ้นนี่ล่ะสิปูกระเบื้อง
ครับผม
หาโยมมาหลายก็ได้นั่งพุ่นแหน่นั่งพี้แหน่จั่งซี้นะ
ครับผม
จ้า
เฮ็ดไว้
เฮ็ดเป็นที่ที่นั่งไว้ต้อนรับ
อา
นะครับผม
นี่ อันแหน่ก็มี
ครับ
โซฟาแหน่มีนั่นแหน่ก็ล่ะให้มันได้เป็นปูกระเบื้องทำความสะอาดแล้วแล้ว
ครับผม ฮะคันผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำหลวงปู่นะครับผมเดี๋ยวสิ ได้ขอ หมายเลขหลวงปู่ไปนำ
หมายเลขบัญชี
ครับหาเที่ยเพิ่นแม่นครับหาเที่ยเพิ่นโทรมาถามก็สิให้
เออเดี๋ยว เดี๋ยวสิจดให้
ฝากมา หาหลวงปู่โดยตรงเลยครับผม
อืม
ครับ
ประสานงานช่วยกันเอาบุญนำกัน
ครับ ผมก็เป็นสื่อกลาง ครับประชาสัมพันธ์
อืม
ที่อยากร่วมทำบุญนะครับโมทนาบุญนำหลวงปู่นะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ทางช่องทาง วัดไม่ได้เรียรายนะครับผม
อืม แม่น
เกิดจิตใจศรัทธาอยากจะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างในพระพุทธศาสนานะครับ ก็ร่วมได้นะครับ ผมคนละบาท2 บาท นะครับ เฮ็ดมาแล้วก็อยู่วัดนี่แหละบ่มีไผหอบไปได้นะครับ
อืม อืม
ไอ้เหมียวมันหยอกดีเดะน่ะ
เพิ่นก็หยอกดีแต่นี่เพิ่นมา
อืมมันดึง มีนำโชค ตั้งชื่อมา นำโชค
น้องนำโชค
นำโชค
เป็นแนวทางนี่ก็ตัวเก่าเนาะครับผม
ตัวเก่า
ครับผมบ่มี
บ่ บอกตัวใหม่บ่เฮ็ดเอาอีกหั้นนะคือว่ามันย้านมันเป็นคือจั่งงวดบางหนึ่งหั้น
ครับผม ครับ
งวดบางหนึ่งว่า พอได้เลขตัวใหม่บัดเลือกเลขตัวเก่า
<laughs> ครับ
เอาเขาว่าเก่าอะชุดเก่า
ครับ แต่ว่าเลขเชือกนี่ก็จะมีชุดเดียวตลอดเลยครับ
อืมแม่นแม่น
ขอมา3 งวด4 งวดก็คือตัวเก่า
อืมมันสิเฮ็ดไปยากโยมสับสนนำหั้นนะคันเราเฮ็ดเอาหลายเที่ย
ครับผมเพราะว่า คันผู้ใดเข้ามาตามก็คือว่าแนวทางมันมาหลายทางครับเลขเชือกนี่หลายหลาย
อืม อืม
เป็นกระแส FC ก็ถามว่าตกลงอันใดของแท้อันใดของปลอม จักตัวใดเป็นตัวใดเพิ่นว่า สำหรับที่เชือกนะที่ว่า3 งวด
อืม
ที่เฮ็ดมา3 งวดนี่ก็ งวดนี้ก็735นะครับผม
อืม
735บน8998ล่างนะครับบนเท่ากับกลับขึ้นบนลงล่างนำ
อืมอืมสลับกันเอา
นะครับผม สลับขึ้นบนลงล่าง แล้วหลวงปู่คิดมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับอยู่ในชุดนี้
มักสามตัวบนนั่นนะ
มัก3 ตัวบนครับ
อืม
ครับผม หลวงปู่ชอบ3 ตัวบนนะครับ735 735ขอให้มีโชคนะครับ
มื้อนั้นก็ที่ว่าเสี่ยงก็ที่ว่าฝันดี
ครับ
ให้ไอ้บิดไปนั่นนำเขาเจ้าให้ทางพุ่นมันได้ส่งโพยมาให้เบิ่ง ส่งโพยมาก็เลยเสี่ยงเบิ่งหั้นนะ
ครับ
มันขึ้นก็เลยฝัน แต่ก็ฝันรถกำลังสิตื่นนี่ฝันพอรู้เรื่องความจำความฝันเจ้าของได้แล้วลุกตื่นเลยหั้นนะ
ครับผม
ตี 3เพราะว่าปกติตื่นตี 3
ครับ คันจำได้แล้วก็ลุกเลยนะครับ
อืม
คันฝันแบบนี้นี่คือมีโชค
คันฝันจำได้คือว่า คิวรถนะ
ครับ
มันคือช่วงอัน มันออกหาหนึ่ง
ครับ
ช่วงบุญเดือนสามมั้ง ยังมาเคลื่อนฝันก่อนจะไปฉันยังหันอยู่พระราโมหก
ครับ
เขาจะว่าเลขบนจะออก82เลขล่างจะออก51เด้อบ่
ครับ
ยังบ่ได้มาก็เลขล่างออก51อยู่ดี
อืม ครับผม
อืม
อ๋อคัน
วังหวดออก52ก็ไปฝันว่าไปบิณฑบาตไปแวะซอยเนี่ยอยู่หาเงี้ยนบ้านเลขที่52เมื่อเช้าได้ไปถามมันเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เจ้าเท่าใด52ว่า
อืม
เพิ่นมาก็ออก52อยู่ดี
คันฝันได้ฝันจำได้นี่แม่นเลยบ่ครับ
คันฝันจำความได้เด้ ปกติสิจำบ่ได้จำความฝันเจ้าของบ่ได้
ครับ ครับผม
คันฝันจำความฝันได้นี่คือว่า สิแม่นโลดนะ
ครับผม
สิคิวโลดนะ
อืม ครับ ตัวเลขแนวทางตัวเดิมนะจำไม่ได้เขียนไว้บ่จำได้อยู่ได้เนาะชุดเดียวหนึ่ง
อืม
จ้ะ
735นะครับ 735แล้วก็9889นะครับผม
อืม
มีแค่ชุดนี้นะครับชุดเดียวถ้าชุดอื่นนี่คือจากที่อื่น
อืม
นะครับถันแมนตัวอื่นนี่คือจากที่อื่น คันเป็น735แล้วก็98นี่ คืออยู่ตรงนี้นะครับผม
คือเห็นร่องรูปปูเราอยู่วัดใดปูนั่นตรง
ปู
เลขเสียคือกันบ่
อ๋อเลขเชือกครับนู้นอยู่แถวโนนสะอาดครับผมเลขเชือก
อำเภอโนนสะอาดพุ่นน่ะ
ครับผม
อืม
FC บอกให้ไปตามพากันตามนะเด้อเพิ่นว่าก็เลยลองไปตามครับ หลายเชือกครับตอนนี้โอ้ยขึ้นแล้วลงใจมีแต่เชือกอย่างเดียว
แต่ว่ามันเข้าเรื่อยๆกัน แต่ว่าช่วงหลัง ลอยกระทงสิได้ไป อยู่เมืองเลยอยู่จักเดือนอยู่ดิ
หลังลอยกระทง ลอยกระทงเดือน
พู้นแหล้วเดือนพฤศจิกาพุ่น
พฤศจิกา ไปอยู่เลยนะครับ อ๋อ เป็นวัดป่านี่บ่ครับผม
วัดป่าคือกันนะ
อ๋อครับอยู่เมืองเลย แล้วกลับมาบ่ครับ
มา พยายามมองบวชเพราะว่าบวชอยู่พุ่นเด้
<laughs> อ๋อไปยาม อ๋อบวชอยู่เมืองเลยเนาะ
บวชอยู่เมืองเลย
โอ้พระอาจารย์หัวกะย้ายมาบ่จ้ะ
ย้ายมาได้3-4 ปีแล้ว
อ๋อ
อืมครับ
อยู่พุ่นพรรษาหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
พอย้ายมาก็มาอยู่กุฏนี่เลยเพิ่นเฮ็ดกุฏสร้างกุฏแล้วใหม่ๆก็มาอยู่นี่เลย
ครับ
จ้ะ
4 ปีแล้ว
แมวหยอกกล้องแอดใหม่ดีดี
เจ้าที่เจ้าภูมิถือกันดีนะอยู่นี่
ครับ
ว่าสิ ท่องหยังเรียนหยังก็เป็นไว้ได้ง่ายเป็นไว้ได้ง่าย
ครับ
อยู่นี่ จังงั้นพ่อใหญ่เราก็ เว้าเราก็ว่าเราบ่เคยเห็นเลขสัตว์จักเที่ยฝันนี้จักเที่ยนั้น
ครับ
เราก็สิเห็นมึงกึ่งรถตัวมื้อนั้นเนาะ
แม่นครับเพิ่นว่าเห็น
เราเบิ่งคราวเดียวโอ้เห็นแล้วได้แล้วผมเห็นแล้วจนเราตบมือกันเนาะ
จ้ะ <chuckles>
เปิดพานขึ้นเพิ่นฮ้องเลยว่าเห็นชัดคักชัดกว่าทุกงวด
เห็นชัดบ่เคยเห็นชัดจังซี่จักเที่ยวซั่นเนาะว่า ถ้าหลวงพ่อยังบ่เห็นทำเราดิแต่ว่าเห็นเป็นเห็นตัวเดียวกันอยู่แต่บ่เห็นชัดซ้ำเราเราว่าเราเห็นชัด
ครับ อืมครับ
ย่างไปยามมื้อเช้า เราเอิ้น ลัดทางเลย ครูบาครูบาผมสิแก้ความฝันให้ฟังมาพี่ก่อนว่าซั่นว่า
ครับ
โอ้ฝันดีคักว่าซั่นมื้อคืนว่าซั่น ฝันว่า เขาเจ้าขายงัวให้แม่ไปซื้องัวว่าซั่นว่า โตบักใหญ่แดงจึ่งครึ่งว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ขายงัวแล้วบัดกำลังสิจูงไป ไอ้เจ้าของงัวเพิ่นว่าโอ้เจ้าข่อยมักนิสัยเจ้าขอผูกเสี่ยวแหน่ว่าซั่นว่า
ครับ
พ่อใหญ่ฝันนี่เมื่อบางมื้อคืนวานนี่ แล้วก็ฝันว่าเขาเอาแมวมาให้สองตัวบัดนี้
ครับ มีแต่ได้กับได้ คืนแรกฝันว่าได้งัว
งัวสัตว์สี่เท่า
คืนที่สองฝันว่าได้แมว นั่นแปลว่าคันเพิ่นซื้อนี่ก็ถูกแล้วล่ะผมว่า
นี่ ห้องท้องไว้อยู่ให้เบียดห้องท้องไว้ให้
ครับ สำหรับแนวทางนะครับ ตัวเดิมนะครับ 735 735นะครับแต่ตัด2ตัวก็จะมี 73 75 35 กับ 98 89
จ้ะ
แต่หลวงปู่นี่มักหลวงปู่มักใช้3ตัวบนเพราะว่าส่วนมากคันที่ออกก็ออก3ตัวนะครับผม3ตัวหรือว่าอยากจะหมุนอยู่ใน5ตัวนั่นก็ได้นะครับ
แม่นแม่นแม่น
ครับหมุนอยู่ใน 5ตัวก็ได้
เพราะว่ามัน สิอยู่มันบางทีมันอาจสิสลับกันคือจั่งอัน ช่วงเขียนศูนย์เท่าใด มึงนึงหั่น 0อัน0 0563นั่นน่ะช่วงว่างหนึ่ง
0653ครับ มันมี 4 ตัว
แต่ 3มันบ่อยู่ไกลหมู่แม่นบ่ล่ะ3มันอยู่พี่แม่นบ่5กับ 6อยู่มุมนี้
ครับ ครับ ครับ
0มาอยู่พี่ย้อนอยู่พี่
ครับ
ว่าน่ะ
ครับ ผู้ใดมักในนั้นก็จับในนั้นเลย จับกัน
แต่ว่างวดบางสู356บ่มีผู้ใดเห็นนำเด้
ครับ
เห็นอยู่ในของจริงนี่ผู้เดียวแต่ว่าสิ
เห็นเจ้าของบ่น่ะ
ไปถ่ายรูปให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับ ครับ แต่วันนี้มาเห็นกับ
เห็นกับตา
คุณตา คุณตาตรงกันพร้อมบัดนี้โอ้
แมวไม่เห็นเจ้าของมัน
ต้องซื้อไว้แล้ว หาเทียพอได้ลุ้น
อืม
เพื่อได้โชคนะครับ
แมวแมว
แม่น
เพื่อบารมีสิได้รวมเพชรรวมสางทั้งวัด
<laughs>
ครับ อธิษฐานซอยกันให้ได้น้ำกันถือน้ำกันนะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางนะครับ อยู่ที่ตัวเดิมนะครับ ชุดเดิมชุดเก่านะครับ ก็คือ 735 แล้วก็ 98 นะครับผม 735 แล้วก็ 98 นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ ที่นอกเหนือจากตัวนี้ ก็คือไม่ใช่ เลขเชือกนะครับ ไม่ใช่เลขเชือกของวัดป่านะครับ อาจจะมีหลากหลายสำนักนะครับที่ลงให้นะครับผม แต่ที่ผมตามให้หลักๆก็คือ ปู่วัดป่านะครับผมเชือกปู่วัดป่างวดที่แล้ว 356 นะครับ งวดนี้ 735 แล้วก็ 98 นะครับ ชุดเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ